4 โมงเย็นผมเริ่มง่วงแล้วอะ ทุกคนช่วงนี้ผม นอน ไม่เกินเที่ยงคืนอะตื่น 6 โมงเช้าอะ โคตรเจ๋งเลย สอนเต้นมือสมัครรักเหรอครับได้ครับ แต่ว่าสอนแค่ท่อนบนนะทุกคนจะได้เต้นได้ มันเป็นงี้ ฉันเป็นมือ ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจไม่ทันหรอก ไม่ ฉันเป็นมือสมัคร ต่อไปข้างหน้า รัก รักขึ้นมา รักเธอ ทั้ง ใจ แล้วก็เหมือนเดิมแต่ว่านี้เป็นแบบมืออยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไงฉันควรต้องปะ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 ฉันควรต้องมันจะเป็นยกไหล ฉันควรต้องทำไงเปิดดูบทเรียนที่ไหนเหมือนแบบชวบเปิดดูบทเรียนที่ไหนเธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ให้เธอช่วยเลคเชอร์ Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคำว่าแฟนอะ ตอบเธอแบบนี้นี่ได้คะแนนปะโอ้ยมันมีคาราโอเกะแล้วนี่ เรามาลองคาราโอเกะเพลงนี้กันดีกว่า <gasps> YouTube เข้าไม่ได้ทุกคน <coughs> Oh I'm a rookie lover Oh I'm a rookie lover ไหนจ้าไหนจ้า Karaoke ฉันเป็นมือสมัครรักรักเธอทั้งใจ อยากขอยื่นใบสมัครรักฉันควรต้องทำไงเปิดดูบทเรียนที่ไหนเธอช่วยสอนกันทีได้ไหม ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคำว่าแฟน ให้ทายว่าเสียงเมื่อกี้คือเสียงใคร เสียงผมหรือเสียงเปา Oh I'm a rookie lover Oh I'm ทำไมถึงเหลือแต่เสียงนี้ ตอบเธอแบบนี้นี่ได้คะแนนป่ะ พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือเปิดดูได้ที่ไหน ก็ไม่ค่อยจะรู้ ทุกคนผมปั้น 3D ด้วย Nomad ผมปั้น 3D เป็นตัวละครที่ ผมชอบวาดมาก่อน มันเห็นปะวะ เฮ้ย นี่ ลง น้องหัวกะโหลก โอ้โหยังทำทรงผมไม่เรียบร้อยทำไม่เป็น เขาบอกว่าทรงผมมันยาก ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องคำว่าแฟนอะ ตอบเธอแบบนี้นี่ได้คะแนนป่ะ พอเป็นเรื่องความรักก็ไม่มีคู่มือเปิดดูได้ที่ไหน เปิดดูบทเรียนที่ไหนโอ้ยน้ำฟ้าสวัสดีเป็นไงบ้างไม่ได้เจอนานมาก เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ทุกคนว่า คนคนนี้ต้องใส่เสื้อสีอะไร ตอนแรกผมตั้งใจจะทำปากให้มันทะลุไปอีกข้างนึงด้วย แต่ว่าเจาะรูไม่เป็น ผมพยายามเจาะแล้ว มันทำกันไงวะ คือปกติถ้าเราจะปั้นของจริงใช่ปะมันสามารถเขาเรียกว่าอะไร เอานิ้วอะควักเข้าไปในรูได้ใช่ปะ แบบอย่างเงี้ย แต่พอ มันเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเราจะเอา ปากกาเข้าไปยังไงวะ ที่มัมมัมกูดบอยยังไม่มัมมัมกูดบอย ตอนแรกผมอ่านว่าพี่ที่ดู The Boy ยังผมก็เลยทุกคนรู้ได้ไงว่าผมดู The Boy ด้วย พี่เช่สวัสดีครับ น้ำฟ้าตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ <coughs> ทำงานแล้วปะทำงานเต็มตัวใช่ปะ ทุกคนมันปั้นง่ายกว่าที่ทุกคนเห็นอะ เนี่ยทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมเติมดินอยู่ ตอนแรกผมคิดว่า มันยากมากสิ่งเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้ด้วยผมทำวิธีที่ถูกต้องไหมแต่ว่ามันง่ายเดีย เติมแขน แค่นั้นเลยลองปรึกษาอากูดูไหม อากูไม่รู้หรอก ต้อง ปั้นพอมอปั้นไม่เป็นอ่ะพอมอต้องเปลี่ยนทรงผมเป็นหน้าม้าดิ ว้าย เห็นห้องรกไหม เฮ้ยยังได้อยู่มีอะไรบ้างไม่มีอะไร มันลงสีได้ปะวะสิ่งเนี้ยเอ้ยแต่ว่ามันมีอันนึง มันเหมือน paint ได้ paint ได้นี่ไง paint สีอะไรเดี๋ยว paint ผมโอ้ย โว้วทุกคนดูนี่ โว้วดินผมกลายเป็นสีดำแล้วอะ แล้วไงต่อ ทำไงต่อทีเนี้ย เป้ง โอ้มันสนุกนะเนี่ย เหมือนระบายสีปูนปลาสเตอร์เลยเคยเล่นป่ะครับ โอ้มันสนุกนะเนี่ย ข้างๆข้างๆเป็นสีแดงดีกว่า Yeah สีแดง Yeah. โอ้โห เกมอะไรอ่ะมันไม่ใช่เกมครับมันเป็น โปรแกรมปั้น 3D ครับ เป็นโปรแกรมปั้น 3D โอ้ แย่แล้วผมทำอะไรลงไป โอ้ยมันกำลังจะเละแล้วทุกคนผมแต่งเติมสีมันอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้ผมกำลังลงสีให้มันเหมือนรูปที่ผมร่างไว้เมื่อก่อน ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ยมันมียังลบไหมเนี่ย นี่มียังลบ อืมฮึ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 ม ฮึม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  ที่ทำอะไรอ่ะที่ปั้นโมเดล เมื่อก่อนผมอยากมี art toy เป็นของตัวเองตั้งแต่ผมจะรู้จักคำว่า art toy อีก ตอนแรกผมอยากทำ art toy เป็นของตัวเองตั้งแต่จะรู้จักคำว่า art toy ครับแปลว่าตั้งแต่ มันยังไม่มี art toy อ่ะ เขาเรียกมันมีแล้ว art toy แต่ว่ามันยังไม่ เป็นที่แพร่หลายเพราะว่าตอนนั้นผม ดูเดอะดวงแบบครับเวียโซแล้วเขาแบบว่ามีโมเดลที่เขาทำเป็น character ที่เขาทำของตัวเองแล้วผมแบบว่าอยากมีเป็นของตัวเองบ้างผมก็เลยดีไซน์ไว้ ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่าใน Arty Studio ใน IG ผมมันจะมีตัวแบบนี้อยู่เยอะมากแบบว่า ทรงผมอะไรเงี้ยก็หน้าตามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมไม่มีชื่อให้มันด้วยทุกคนตั้งชื่อให้มันหน่อย โอ้ยหมายถึงผมไม่มีชื่อแบบว่าเรียกรวมๆแต่ว่าผมมีชื่อของแต่ละตัว นี่ อันนี้ทำตามโจ๊กเกอร์ อันนี้ปั้นเล่นๆ แล้วก็เมื่อก่อนมีเยอะมากเมื่อก่อนผมปั้นตั้งแต่แบบมัธยมเอ้ยวาดไม่ใช่ปั้นตั้งแต่มัธยมเลย ให้หมอต้นละมั้ง นี่ตัวนี้ผมชอบมากมันดูแบบว่า loser ดี ตัวนี้ แต่ว่า character พวกนี้ผม inspire มาจากแบบว่าคนในชีวิตผมที่ผมเจอแล้วผมแบบว่าจำ character เขาได้อะไรเงี้ยแบบว่า ไม่ได้สนิทหรือว่าแค่แบบว่าเป็นคนที่ผมจำ character ได้ผมก็จะเอามาแบบว่าดัดๆอันนี้มาจากเพื่อนตอน อนุบาลประถมเลย ที่มันจะมี character ประมาณนี้อะไรเงี้ยแปลว่าหน้ามันจะเศร้าๆหน่อย แต่ว่าชื่อผมแบบจะดัดมาจากชื่อจริง แต่ผมไม่จะไม่บอกว่าเป็นชื่อใครบ้างแต่นี่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นไอดอลผมมาก่อน จึง ตัวนี้มาจากหนังเรื่องหนึ่งที่ผมดูแต่นี้ชื่อจากในหนังเลยเพราะมันคงเป็นชื่อสมมุติอยู่แล้วผมก็เลยใช้เลย